มาผู้ติดตาม
พวกที่สอง
มาผู้ติดตามท่านที่หนึ่ง
ผู้ที่ตาม เออเพิ่นก็จะเพิ่นก็ลอกเฮ็ดคือประธานนี่ละ
เพิ่นกสิหยิบเอา คือกันเพิ่นซิ่งตาหน่อยเบิ่งอยู่ว่าประธานเฮ็ดจังใด
เอ อ
เสร็จแล้วก็ไปผู้ติดตามท่านที่สอง
ท่านที่สอง
ก็จะเหมือนกัน
ลอกคักลอกดีลอกประธาน เออลอก
เพิ่นพาเฮ็ดจังใด
ลอกหอดความงาม
เฮ็ดเฮ็ดน้ำผู้ใหญ่มันจังบ่ผิด
เออ บานนี้
อืม เสร็จแล้วหยิบออกมา
บัดนี้หลากจะมายืนอยู่นี้เอออันนี้ก็จะออกมา
เออ พุ่มสลากยางเขามาลูก
คนไหนที่มีพุ่มฉลากก็จะมอบให้ท่านประธาน
เออ มอบให้ท่านประธานก็จะจับเอาแล้วก็วางไว้ด้านหน้า
บ่ได้คล้องคว้าคือพวกมาไล่นี่เนาะ
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
โอ้ติ เออเพิ่
เออกันคล้อง
มันบ่มี
นมาเพิ่นวางไว้
ก็คล้องรถ
สาย
ไอ้ลากมาอยู่นี้
เขาพยานมันหนัก
เสร็จแล้วเชิญท่านนั่งก่อน
เพิ่นเพิ่นสินางเองดอกถ้าเบิ้ง
โอ้ไม่ต้องบอกเพิ่น
ถ้าเบิ้งบ่เชื่อเพิ่นสินางนี่
อาเชิญเชิญประธานและผู้ติดตามนั่งครับเชิญเลยครับนั่งครับนั่งครับ
ทั้งสาม นั่นนี่ เห็น
อันเดี๋ยวบัง
ระดับ เอ แอล ที ซี เนาะ
อันสองคนนี่มายืนอยู่นี่นั่นมอบให้แล้ว
งาม กะงามคือเขา
งามคือเก่าแม่นบ่เออผู้ใดถือผ้านนั่นมาไล่หนึ่งหันลูก
งามคือเขา มาอะไรอยู่นี่
เออมามานี่มานี่ตรงกลาง
เออมาอยู่นี่อยู่ตรงกลางไว้เอ
เอ อ
อ
ตรงกลาง
เล่งใส่เลย
อัน
เร่งเร่ง
ผู้ผู้งามๆนี่มาหาผู้ติดตามท่านที่หนึ่ง
อ่า
เออเร่งเร่งเออหามาอีก
เออ คัดเลือกอีกหนึ่งเดียว
เออเหลือหลายอยู่เหลือหลายอยู่พ่อออกก็สิไปพ่อออกก็สิไป
เอา ปะโถ โอ้ ได้แล้ว
เออพ่อออกก็สิไป
บัดที่นี่เอามือลงเอามือลง
ว่าจะบ่ให้เอาลงไปกำลังไหนจีฮอดอื่นเศร้าอยู่
ไม่แล้วก็เสือเนาะ
เห็นเห็นพ่อเห็นแม่เห็นพ่ออเห็นคุณครู ก่อนอื่นไปเอา
เร่ง เอาผู้ปกครองลง
อีพ่ออีแม่ก่อนเด้อ
ตอบบุญแทนคุณท่านผู้มีเกียรติ
แมนเพิ่นให้มาเบิ่งเฮา
เพิ่นมาเบิ่งเฮาเขาแรงเพิ่นก็ท่านได้กินนี่นี่เพิ่นอดเอา
ไว้เพิ่นโอนแล้วเนาะเพื่อลูกแม่
เพื่อลูกเพื่อหลาน
ไปไปฮอดนี่เฮ็ดจังไหน
ไปหอดละค่ำถงโลก
ก็ไหวเถิดตัวเนาะ
เออกะวายย้อนแยะลง
ไหวงามๆย้อนงามๆ
แม่นอยู่บ่
อีแม่อีพ่อ
ฮะ ไปหอดละค่ำถงก่อน
โอ้ย
จกข้างซ้ายง่ายมาใส่ข้างขวาค่ะมันบ่มีเด้
เออว่ามีร้อยสองร้อยว่าแม่
ยุค
คาล่ำเด้อแม่
ยุคดิจิทัลแล้วผู้เฒ่าก็โอนเป็น
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ลูกลูกคอยถามปัดมือมือนี่
ว่า
บ่มีโทรศัพท์บ่มีโทรศัพท์คู่ค่าว่าซั่น
เออ เออยึด
เพราะว่าคุณครูภูมิกับยึดเบิด
เพราะ
โอนบ่ได้รับเฉพาะเงินสด
พอไม่ได้สั่งนี่
นะ
แต่คุณครู่เพิ่นเฮ็ดเองนี่น้องเอ๋ยเนาะเออครู่ว่าเก่งอีหลี
พอซื้อดอกแม่ล่ำฟรี่แม่แต่ว่าล่ำไปแล้วจ่ายเงิน
คนงาม คนงามที่เชิญมาอะไรก็จะโค้งท่าน
ค่ะ
ประธาน
เอามาทั้งนาลูกย่างเขามา
ทั้งสองคนก็จะประกบกันเออวายพอเฮาบ่ได้แต่งเครื่องแบบ
ไว เออไวย้อนแยะ หนึ่งสองสามย้อนแยะ
แต่สัญลักษณ์เขาว่ามีวายสวยๆ
เออ
โอ้ยวาน
เออ
ประธานกับผู้
นักมวยเว้ย
วะ
ติดตามพระกสิรับยืนขึ้นรับไว
เออเพิ่นก็เออเพิ่นก็สิฮู้จักความของเพิ่นอยู่ถ้าเบิ่งเด้อเอา
เออ จ้า
ขันบ่เสือเฮ็ดเบิ่งไหม
เอาเอาเอาไหมเอาไหม
หนึ่งสองสาม เอ
เออ
อเพิ่นแต่งเครื่องแบบเพิ่นก็จะรับฉันจ้ะ
เสร็จแล้วที่เหลือเดี๋ยวบัดนี้
ที่เหลืองามก็สามคนนั้น
เออ
พูนพูนพูนไปเอาทั้งหลังพูน
เออกะที่ไปโค้งคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเฮาไปละ
แมนอีแม่เพิ่นมาเบิง
เอ
ไปให้ มีครูมาเด้อลูกเด้อ
ไปไปโค้งลูกไปโค้ง
อย่าลืมมาไปฮอดแล้วเฮ็ดจังใด
เอาไปไปหาครูลูกแล้วแล้วแล้วทางนี้
เชิญ
เอาไป
ลูกไปแล้วลูกไปไป
โค้งมา
ไปจ้าไป
ลูกเอาแยก
หรือ
จ้า
ไปยกแยกไป
มีคู่อยู่แล้วก็ไปเตรียมคู่ท่านมา
ไปเอาลูกไปเอามาลูกไปเอามา
ระหว่างที่ลูกไปหาคู่ท่านประธานกับคู่รำก็จะออกมาโดยไม่ได้บอกเถอะเด้
ไหวงามๆไหวงามๆ
เพิ่นสิออกมาก่อนให้ดอกเพิ่นฮู้ว่าเพิ่นจะได้ฟ้อน
เชิญเป็นครูล่ำนะจ้
อ่ะ ท่านผู้
อ่
า
ปกครองครับให้เกียรติลูกหลานครับเชิญครับเชิญเชิญ
า โอเค
เอาแม่
เชิญ
ไป
แม่มาให้ลูกแน่
เอาเชิญลูกเชิญ
จ้า ท่านประธานอยู่วงข้าง
อ่ามามา
คุณครูคุณครูช่วยจัดผู้
ใน
อ่า
ปกครองมากับลูกหลานด้วยครับคุณครูช่วยจัดผู้ปกครอง
คุณครูอยู่วงข้างใน ท่านผู้มีเกียรติอยู่วงข้างในนางรำอยู่วงข้างนอก
มามาแม่มา
ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ลูกๆได้ไปยืนต่อหน้าท่าน
พ่อหยอกซื้อดอกแม่มาตอนล่ำนี่ล่ำฟรี่แม่ล่ำแล้วจังใจเงินแม่
อ่า ลำฟรี
ล่ำฟรี่ล่ำแล้วใจเงิน
งานหางานหา
หางานหางานมาแม่มา
มามามา
งานหาเอาบุญ
เออ
ทางพี่มาทางพี่
เออเอาบุญบ้านเฮา
มาทั้งพี่มาทั้งพี่มาเออ
อ่า
โอ้ยผมบอกผิดแล้ว
เอากระเป๋าไว้เงินก็ไว้หันละมาพี่มาทางพี่
วัดนร
มาทางพี่มาทางพี่
นุสรณ์ไม่เคยเรียกร้องเก็บ
ทั้งพี่ทั้งพี่แม่ทั้งพี่
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
เงิน ไปทางพุ่น
อย่าไปต้อหน้าประท่านคักเลยมาทั้งพี่มาต้อหางประท่าน
เออเพิ่นเพิ่นอยากทักทาย
เออเราไหวซื้อๆ ทักทายประธานแล้วสิไปอยู่ข้างหลังพุ่นละ
เออ
เออเออเออ
โอเค
เออโอ้ยไอ้ทั้งพ่อผู้จักท่านประธานเนี่ยเนาะ
เออโอ
เชิญค่ะ
ปีหนึ่งจังไหนมาเชิญหนึ่ง
้ย
ต่อกันเลยค่ะ
ไป ไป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 เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชะชะ
มามาแม่มาเด้อ มาที่ท่านหมู่เด้อ
เชิญครับเชิญครับ
มามารำร้องเพลงลำนำได้รำเฮฮาทั้งดาวประสุขสนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ ถึงเผาเราถึงดาวประสุขสมนามสมสุขและสนุกที่รมอยู่ต่างโลกโศกความรักและทุกคนเราสมัครฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขีรื่นรม ปะปะปะมามาสุขใจก็ได้จิตชมรักจิตชมอารมณ์เออ ใครรักใครของใคร ใครรักใครของใครไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใครรักใครคงออกมารำใครรักใครคงออกมารำเธอรำจังหน้าดูหากแม้นรำคู่จะได้เป็นบุญตาอย่ามาทำอย่ามาทำพูดจาเดี๋ยวจะว่าให้ได้อายบักอารมณ์คำคงแง่งอนมอนละมาวอนทำไม รับรักฉันหน่อยได้ไหม รับรักฉันหน่อยได้ไหมอุ้ยไม่ได้หวานใจเธอมีอุ้ยอุ้ยไม่ได้หวานใจเธอมี ช่อมาลีคนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะเวลาค่ำคืนสวยจริงนะเวลาค่ำคืน โอ้จันไปไหนทำไมจึงไม่ส่องแสงเดือนมาแฝงแสงสว่างเมฆน้อยลอยมาบัง เมฆน้อยลอยมาบังแสงสว่างก็จางหายไป ดอกฟ้าจะรวม
ฟ้าจะรวม
พยอมโรยรา
ยอมโรยรา
ดอกฟ้าจะโรยมาลมโชยมาสลาลงเหมือนรักเราสิ้นไม่มีเยื่อใย ดอกฟ้าพัดถิ่น
ฟ้าพัดถิ่น
เคยส่งกลิ่นหอมสลักจิตใจ ยังไม่ทันไรแล้วก็ล่วงโรยรา ยวนยาเล ยวนไม่ยวนยาเล หัวใจว่าเวไม่รู้จะเฮไปหาใคร จะซื้อเพลยวนที่ได้ย้อนย้อนจะซื้อเพลยวน ที่ได้ย้อนย้อนจะเอาน้องนอนไว้เช้าไว้เย็น
เอายืนก่อนลูก
โอ้ยงามเนาะ
จบหลายงามหลาย
งามหลาย
คันสิเป้าก็คือสิเสียดายนี่ล่ะ
นี่
เออแต่ก็อดบ่ได้
อดบ่ได้
บัดนี้เพิ่นสิหันหน้าเขาหากันนี่บัดเพิ่นล่ำแล้ว
หันหน้าเข้าหา
เออเพิ่นสิหนีจากกัน
ผู้รำ เพิ่นสิหนีจากกัน
นั่งรับกันสิไหวทุจ้างามงาม
เอกลักษณ์ไทยไหว้สวยๆย้อนแยะลง
ซ้ำไปใส่ละบาดนี่
อาจา รย์
เสร็จแล้ว
เอาท่านมาจากที่ไหนให้ไปส่งที่ไหนนะลูก
ห้วย
คือว่าจังสัน
จำ
เอาเอามาจากที่ไหนไปส่งที่นั่น
อันอยู่สกลนคร เพิ่นไปส่งขามขวาฟังนครพนมหมดนี้
พูดแล้วเอาศาสตร์ไปนำ
แม่น
อา
เดี๋ยวบ่มีหม่องโซนอน
ไปส่งแล้วเฮ็ดจังได
ขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณท่าน
ส่งแล้วก็อย่าลืมยืนขอคาล่ำเด้อ
พ่อแม่พี่น้องหูจักความอยู่ตัวว่าจังไดลูกหลานน่ะ
คันเพิ่นบ่มีมา
ก็เฝ้าหนี
ก็เฝ้ามาเปลี่ยนชุดเด้อลูกเด้อ
ฝากเบอร์พร้อมเพย์ไว้
เบอร์โอนเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สามคนนี่ทาเอาน้ำใบประธานเดียว
ไปหลาไปเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด
เช้านะ
ไปกลับมา
ไปเปลี่ยนกระโปรงคุณครูออกนะลูกนะ ใส่ไว้ในกล่องค่ะ
อาทิตย์ละปรบมือ
เอามือตีกันค่ะ พร้อมกับนับดังๆ ปรบมือห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรบมือห้าครั้ง
สามสี่ห้า
ปลอบให้ดังกว่านี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปบตักห้าที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปบไหลห้าที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปลอบข้างบนห้าที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ส่งเสียงห้าดังดัง
ห้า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 
ส่งเสียงห้าดังดัง
ห้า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 
ปรบมือห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปลอบให้ดังกว่านี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปลบมือเพื่อนห้าที
ไหนเห็นดีอันหนาขวามุ้ง
หันหน้าเข้าหาคู่ หันหน้าเข้าหาคู่
สองมือ
หันหน้าเข้าหาคู่
มือ
หันหน้าเข้าหาคู่ปลบมือเพื่อนห้าที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปลบขาเพื่อนห้าที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปลบไหล่เพื่อนห้าที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วเอามือมาหมุน
เอาหมุนมือ
หมุนหมุนหมุน
เอามือหมุน
หมุนหมุนหมุน
มือหมุน
หมุนขึ้นสูงสูง
หมุน
หมุนขึ้นสูงสูงหมุนมาข้างหน้า
ข้างหน้า
หมุนมาข้างหน้า
เอามือ
ฮูลาฮูลา
เออ
ฮูลาฮูลาเรามาเสี่ยงทายกันเป่ายิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบ
คนแพ้ยืนขึ้น
คนแพ้ยืนขึ้น คนแพ้ยืนขึ้น คนแพ้ยืนขึ้น
คนแพ้ยืนขึ้นยืนแพ้ยืนขึ้นหันหน้าเข้าหาเพื่อนหันหน้าเข้าหาเพื่อนหันหน้าเข้าหาเพื่อนเอ้ายกมือซ้ายยกมือขวาก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อขาลง
อ้าวหมีแพนด้า
หมีหมีแพนด้า
หมุนรอบตัวเองอ้าว
หมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า
หมีหมีแพนด้าแล้วก็นั่งลง นั่งลงเอามือมาหมุนเอามือมาหมุนหมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางซ้ายย้ายมาทางขวาย้ายมาทางขวาหมุนไปข้างหลังหมุนไปข้างหลังหมุนไปข้างหลังแล้วหมุนมาข้างหน้าฮูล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 าเรามาเสี่ยงทายกันเป็นครั้งที่สองอ้าวเป่ายิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบ
ชนะยืนขึ้นคนชนะยืนขึ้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 นหันหน้าหาเพื่อนหันหน้าหาเพื่อนอิจฉาละสิอิจฉาละสิทำเหมือนเขาบ้างเอ้ายกมือซ้ายยกมือขวา
ก้าวเท้าซ้าย
และก็ก้าวเท้าขวายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อขาลงหมุนรอบตัวเองเพราะเราอิจฉา
หมีแพนด้าละหมีหมีแพนด้าเอ้าหมีแพนด้าละหมีหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าแล้วก็นั่งลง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 ปรบมือห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรบให้ดังกว่านี้
สองสามสี่ห้า
ปรบใหม่อีกที
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรบให้ดีกว่าเดิม
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
อาปรบไปทางซ้าย
สองสามสี่ห้า
แล้วย้ายมาทางขวา
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วหมุนมาข้างหน้าหมุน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 เอามือมาหมุนเอามือมาหมุนเอาหมุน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 เรามาเสี่ยงทายกันเป็นรอบที่สามเอ้าเป่ายิงฉุบ
ยิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบ
ทั้งหมด
โอ้เพื่อนจ๋าโอ้เพื่อนจ๋า เราเป็นเพื่อนกันเราลุกยืนขึ้นเรายกยืนขึ้นเราลุกยืนขึ้นเรายกยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นทั้งหมดด้านหลังทำอะไรด้านหลังทำอะไรทุกคนยืนขึ้นทุกคนยืนขึ้นเอ้า
ยืนขึ้นนะคะ ยืนขึ้นค่ะ
ยกแขนซ้ายยกแขนขวาก้าวเท้าซ้ายและก็ก้าวเท้าขวายืนเกิดหน้าและก็ย่อขาลงหมุนรอบตัวเองเอ้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าแล้วลดมือลงยื่นมือไปด้านซ้ายยื่นมือไปด้านขวาจับที่ปลายเชือกจับที่ปลายเชือกแล้วมากระโดดกันอ้าว
เตรียมกระโดดเชือก แช่แวบแวบแช่แวบแช่แวบ
แช่แบบ แช่แบบ
แช่แวบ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 แช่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 แวบแวบแช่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 แวบ
เออ เออ แช่แบบแช่แบบ เออ
คำนี้มีพระจันทร์สองหลัก
ปรบมือ
ชี้ขึ้นบนข้างบนดูดวงจันทร์ค่ะสองมือดวงจันทร์อยู่ที่ไหน ชี้ไปที่ดวงจันทร์ คำนี้มีพระจันทร์สองลาต่อแสงงามตาสู่ฟ้าราตรี
เอาขอมือหน่อยสองมือขอมือสองมื อย่อซ้ายย่อขวา
เข้าค่ายพักแรมวันนี้ เข้าค่ายพักแรมวันนี้สุขเกษมเป็นปรีสุขฤดีชื่นบาน
เข้าค่ายพักแรมวัน
โนนพี่นี่น้อง
โดนพี่นี่น้อง
เรามาร้องเพลง
หันหน้ากลับมา
ให้เรามาร้องเพลงการ
กัน เพลิดเพลินใจฉั
เพ
น
ลินใจฉัน
ความมีสวรรค์รำไร
เพราะมีสวรรค์รำไร
เราไม่เกียจคร้าน
ให้เราไม่เกียจคร้าน
เราทำงานร่วมใจ
ใจ
ปรบมืออย่าช้าประสานใจปรบมืออย่าช้าประสานใจ
เอาหันหน้า หันหน้ามาหันหน้ามา
ปรบมืออย่าช้าประสานใจเราสุขใจจริงๆปรบมืออย่าช้าประสานใจเราสุขใจจริงๆคำนี้มีพระจันทร์สองลาต่อแสงงามตาสู่ฟ้าราตรี
เอาสองมือ เราสุขใจจริงๆ ใจจริงอีกรอบหนึ่ง ขอมือขอมือสองมือ ที่บนฟ้า
เข้าค่ายพักแรมวันนี้ เข้าค่ายพักแรมวันนี้สุขเกษมเป็นปีสุขฤดีชื่นบาน
เข้าค่ายพักแรมวันนี้สุขเกษมเป็นปีสุขฤดีชื่นบาน
นนพี่นี่น้อง
ไอ้โนนพี่พี่น้อง
เรามาร้องเพลงกัน
ให้เรามาร้องเพลงการ
เพลิดเพลินใจช้า
อาเพลิดเพลินใจฉัน
พระมีสวรรค์รำไร
เพราะมีสวรรค์รำไร
เราไม่เกียจคร้าน
เราไม่เกียจคร้าน
เราทำงานร่วมใจ
เด้อดังเด้อเด้อ
ปรบมืออย่าช้าประสานใจเราสุขใจจริงๆปรบมืออย่าช้าประสานใจ
ประสานใจ
เราสุขใจจริงๆ
จริงๆขอมือหน่อยขอมือหน่อยไป เดินหน้าเดินหน้า มาเดินนางเดินมาเดินนางเดินมาเดินหลัง
ต้องสั่งหาสั้นเก่งดี
มาเด้อไหมเอามาเด้อไหม มาเด้อนางเด้อมาเด้อนางเด้อมาเด้อหลานมาฟังลำสิงมาเด้อหลานมาฟังลำสิงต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 กทางห้างสันจริงดี สอยสอยพี่น้องฟังสอยเอาสอยสอยพี่น้องฟังสอยนกเกี้ยงขาเหลืองไอ้ห้อยนกเกี้ยงขาเหลืองไอ้ห้อยผู้ใดของน้อย หนีไปไกลๆผู้ใดของน้อย
ตัวใหญ่มันมีนะจ้า มาเดินทางเดินมาเดินทางเดินมาเดินหลานมาฟังลำสิงมาเดินหลานมาฟังลำสิงติงเล่งติงเล่งติงเล่งติงติงเล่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 งตกสั่งเอาสันเจงดิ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 งอ่ะดิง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 อ่ะดิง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 อ่ะดิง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 อ่ะดิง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 อ่ะนั่ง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 อ่ะ
นั่งลงนั่งลงครับ
นั่ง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 อ่ะนั่ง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  โอ้แม่เอ้ย โอ้แม่ลำยอง
ลำยอง สละออง
อย่ามัวแต่นั่งกินเหล้ายาดอง ช่วยบอกกองสามออกมาแสดงได้แล้ว
กองที่สาม
โอ้นอโอ้นอเอ้ยนอเอ้ยนอนวลเอ้ยโอ้นอโอ้นอเอ้ยนอเอ้ยนอนวลเอ้ยเอ้ยยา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 โอ้นอโอ้นอโอ้นอเอ้ยนอนวลเอ้ยโอ้นอโอ้นอเอ้ยนอเอ้ยนอนวลเอ้ยเอ้ยยาเอ้ยยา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  กองสามเคารพประธานครับ
ผู้นำกองสามสั่งเคารพประธานค่ะ
กองสามตรง
ตรงหันหน้ามาก้าวมาข้างหน้า ผู้นำก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าว มือซ้ายจับไม้มือขวาขึ้นวันที่หัดตามองมาหาท่านประธานท่านประธานก็จะยืนขึ้นรับความเคารพ โอเคค่ะ สวดสวดให้กับชุดแรก เอาคือแพ่งมืด
ชุดแรกชุดปฐมฤกษ์เป็นหน้าที่ของกองที่สามจะมาทำการแสดงในท้องเรื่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 อง
ไว้เป้ง นักเลงขาสั่นสั่นสั่น
ไว้เป็นนักเลงขาสั่นจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วนะ
จ้าด้านหน้าจ้า ทางนี้ค่ะ
ออกมาเลยลูกออกมาเลยครับทำการแสดงได้เลย
กองสามอยู่ไหน มัวทำอะไรให้รีบมา อย่ามัวรอช้าและนานนานไปพวกเราลูกเสือเจ้าพงพอไทยทำอะไรให้ตรงเวลา ชี้ชี้ช้าช้าอย่าทำมืออย่ามัวหลงเพลินจนพึ่งใคร ก้มก้มเงยเงยมัวทำอะไร
รู้ไหมเพื่อนคอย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 
ประกาศ กองใดที่ จะเปิด คลิปเสียง ก็ส่งตัวแทนมาติดต่อกับ เครื่องเสียงด้านหลังนะคะลูกผู้แสดงมาด้านหน้าตรงหน้าด้านท่านประธานไปทางไหนเบิดบัดนี้ แสดงเบิดทุกคนนะบอก
ไปซ้อมอยู่
มามาลูกลามามา
มารอตอนนี้ลูกมา
เวลาแสดงเราไม่เกินสิบนาที
ไม่เป็นไรลูกรู้ว่าซ้อมมานานแล้วลูกมาเลยครับไม่เป็นไรให้โอกาสลูก ซ้อมยังไงแสดงงั้นลูก
มาลามา
คุณครูครับนำมาตรงนี้เลยมา
โอ้เพิ่นสิไม่ฉากออกอยู่มั้ง
โอ้ติ
จ้า
ก็ไปออกไกลโพด
ไปลองลองตัวเอง
ไปออกยุสหัสขันคุณแม่ชั่วที่คำไหลหลอดมาก
เพิ่นสิทำมาได้ติเพิ่นสิใส่ไหมบ่
ใช้ไหมไหมครับ
ขึ้นก็พวกไอซิดไอแบงมันขึ้นได้
มาแม่ลา
เธอมันขึ้นว่าไรเลย
มาไม่รู้
เทียเจ้าก็ขึ้นได้อยู่สั่น มันขึ้นก็ไอซิดไอแบงมันขึ้นได้อันนี้
นักนักแสดงอาบน้ำอยู่แต่งตัวท่านได้แล้วพะนะ